คมไหมพี่พรีม
คมมากเลยครับ
นะครับหลุดมือเลยครับท่านผู้ชม นะ นึกว่าจะเอาอยู่โอ้นะครับ นะ กล้วยครับกล้วยกล้วยกล้วยสมชื่อนะครับวันนี้เราได้กล้วยไปทานแล้วนะครับ คิดอะไรไม่ออกให้ปลูกกล้วยนะครับท่านผู้ชม
อันนี้กล้วยอะไรเหรอครับ
นี่คือกล้วยน้ำว้านะพี่พิมพ์ดูนะครับกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์ปากช่องห้าศูนย์ กล้วยสายพันธุ์นี้นะผมจะบอกนะ โดยเฉพาะใบตองกล้วยตัวนี้เนี่ยนะครับเวลาไปห่อหมกนะเวลาไปห่อหมกนะครับ เวลาโดนความร้อนนะ จะให้สีสันที่สวยนะครับสะดุดตา สำหรับลูกค้าที่สั่ง นะครับ ห่อหมกไปกินนะครับ คือกล้วยแต่ละ แต่ละประเภทแต่ละชนิดเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ ที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราต้องเลือกใช้ให้ถูกกับประเภท นะครับ นะ อย่างกล้วยสายพันธุ์ น้ำว้าปากช่องห้าศูนย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นกล้วยที่ ที่ดีนะครับนะ เพราะว่าใบเนี่ยนะครับนะ ใบเนี่ย สามารถที่จะไปใช้ห่อห่อหมกต่างๆนะครับแล้วห่อแล้วสวยด้วยเวลาโดนแดดเวลาโดนความร้อนนี่จะสวยมากนะครับสีสัน สีสันน่า น่าซื้อนะครับฉะนั้นก็สำหรับใครที่สนใจนะครับนะปลูกกล้วยนะครับก็ลองหาสายพันธุ์ที่ ที่ดีปลูกได้ส่วนพวกเรานะครับก็ปลูกไว้ในบริเวณนี้นะครับใช้ประโยชน์ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ